สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมชนาทิพย์เมืองมูล นักศึกษาภาควิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ กับรายการ Go Green University ช่วงเวลาดีๆ ที่จะพาท่านผู้ชม ไปพบกับวิธีการประหยัดพลังงานเพื่อโลกสวยของเราครับ ครับสำหรับวันนี้ GoGreen University เรามีวิธีง่ายๆ 13 วิธีนะครับในการประหยัดพลังงานเพื่อโลกสวยของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นภายในออฟฟิศหรือสำนักงานนะครับ สามารถทำตามกันง่ายๆเลยนะครับ จะเป็นวิธีใดนั้นเราไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ วิธีที่ 1 ปิดสวิตช์เครื่องคอมพิวเตอร์และเครื่องพิมพ์หรือเครื่องปรินเตอร์ เมื่อคุณใช้งานเสร็จแล้ว วิธีนี้จะทำให้คุณประหยัดเงินถึง 2,500 บาทต่อปี เมื่อคุณปิดเครื่องคอมพิวเตอร์หรือเครื่องพิมพ์ตอนกลางคืน และในวันหยุดสุดสัปดาห์ ส่วนในเวลาทำการเมื่อปิดเครื่องควรพักเครื่องอย่างน้อยที่สุด เป็นเวลา 1 ชั่วโมง จึงจะเปิดใหม่ เพื่อเป็นการอนุรักษ์พลังงาน วิธีที่ 2ถ้ามีกลุ่มคนที่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนน้อยภายในสำนักงานของคุณ ควรจะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ร่วมกัน โดยเลือกใช้ระบบที่เหมาะสมดีกว่าที่บนโต๊ะทำงานของทุกคน มีคอมพิวเตอร์ทุกๆโต๊ะ ก็สามารถช่วยประหยัดพลังงานได้มากเลยทีเดียวครับ วิธีที่ 3 เมื่อคุณทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขเอกสาร คุณควรจะแก้ไขบนจอคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยก่อน แทนที่จะแก้ไขบนเอกสารที่พิมพ์จากเครื่องพิมพ์หลายๆ ครั้ง เพราะจะทำให้คุณประหยัดทั้งไฟฟ้า กระดาษและหมึกพิมพ์ วิธีที่ 4 การใช้ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ หรือการใช้สายต่อเชื่อมเพื่อใช้คอมพิวเตอร์ร่วมกัน จะเป็นการลดจำนวนเครื่องพิมพ์ที่ติดตั้งอยู่อย่างไร้คุณค่าในเวลาที่ไม่ได้ใช้งาน ทั้งยังทำให้ภายในสำนักงานของคุณ ได้ประหยัดพลังงานลดโลกร้อนอีกด้วยครับ วิธีที่ 5 ใช้การส่งผ่านข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ โดยโมเด็ม หรือแฟลชไดรฟ์แทนการส่งข่าวสารข้อมูลโดยเอกสาร โดยเฉพาะเมื่อเป็นเอกสารที่ต้องการตรวจเช็คก่อน วิธีที่ 6 พิจารณาเลือกซื้อเครื่องพิมพ์ แบบพ่นหมึก Inkjet หรือแบบเข็ม Dot Matrix สำหรับระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ใช้เครื่องพิมพ์ร่วมกัน แม้ว่าบางเครื่องจะทำงานช้าและมีเสียงดัง นอกจากนี้เครื่องพิมพ์แบบพ่นหมึกจะใช้ไฟฟ้าเพียงร้อยละ 70 ถึงร้อยละ 90 ของการใช้ไฟฟ้าของเครื่องพิมพ์เลเซอร์อีกด้วยครับ วิธีที่ 7 ปิดเครื่องถ่ายเอกสาร เมื่อหมดเวลาทำงานในแต่ละวัน รวมทั้งในวันหยุดสุดสัปดาห์ เพราะเครื่องถ่ายเอกสารจะใช้ไฟฟ้ามากในการเตรียมเครื่อง เพื่อให้พร้อมที่จะทำงาน หากไม่มีการถ่ายเอกสาร ปิดเครื่องไว้ จะช่วยประหยัดไฟได้มากครับ
ครับและในตอนต่อไปนะครับยังมีอีก 6 วิธีนะครับสำหรับวิธีการประหยัดพลังงานภายในออฟฟิศหรือสำนักงานนะครับสามารถติดตาม Go Green University ได้ในเวลาเดียวกันนี้นะครับอย่าลืมนะครับการประหยัดพลังงานไม่ใช่เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของคนทุกคนบนโลกใบนี้ครับแล้วพบกับ Go Green University ได้ผ่านทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือสามารถรับชมได้ผ่านทาง youtube.com นะครับเพียงพิมพ์คำว่า GoGreen University cmru ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ